เอาเลยครับเพื่อนๆกล่าวสวัสดีเพื่อนชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับพวกผม MRHot Gamer อีกแล้วครับวันนี้นะฮะเราเรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า HomeSweetHomeSurvive นั่นเองนะครับก็ผมคัดจมูกอีกแล้วก็คืออาจจะตอนอัดคลิปเนี่ยผมไม่รู้ว่าทำไมมันชอบคัดจมูกนะพอตอนไม่อัดเนี่ยมันไม่เป็นนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเกิดขึ้นหรือว่าเป็นตะไบอะไรยังไงหรือเปล่านะ โอเคนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า HomeSweetHomeSurvive นั่นเองนะครับก็เป็นของทางด้านแนว multiplayer นะครับแนวของทางด้านเหมือน Dead by Daylight นะครับเป็นแนวฝีมือคนไทยนะครับเป็นสี่ versus หนึ่งนั่นเองนะครับก็เป็นของทางด้านอ่า Hunter ไล่ล่าผู้รอดชีวิตนะครับหรือว่าไล่ล่าเซอร์นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นของทางด้านเป็น Specter นั่นเอง Specter คือเป็นของทางด้าน Hunter ที่ไล่ล่าของทางด้าน Survivor ขัดขวางไม่ให้ออกประตูนั่นเองนะครับก็ตัวที่ผมจะมาเล่นเนี่ยก็คือ Prisoner นะครับหรือว่าคนคุกนะครับเป็นนักโทษของเรานั่นเองประวัติคนคุกคร่าวๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นของทางด้านอ่านัก อ่านักโทษที่หนีมาจากต่างประเทศอะไรอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ขึ้นเรือมานะอันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ในประวัตินะครับผมลืมแล้วเออผมเคยศึกษาแต่ผมลืมแล้วนะครับ อ่ะของทางด้านตัวละครนะครับคนคุกนะครับก็จะเป็นความแข็งแรงสี่นะครับความแข็งแรงเนี่ยผมน่าคิดว่าน่าจะเป็นการโจมตีนะครับส่วนการอ่าความเคลื่อนที่เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นการเดินของเราเองนะครับแล้วก็เป็นซ่อนเร้นเนี่ยอันนี้เป็นน่าจะเป็นของทางด้านการ fade นะ fade ก็จะเป็นของทางด้านการที่เราหายตัวนั่นเองนะครับจะทำให้แบบว่าศัตรูเนี่ยเห็นเราได้ยากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ ส่วนทักษะนะครับ skill ของนักโทษเนี่ยจะมีของด้านการดึงแล้วก็เป็นของทางด้าน เมื่อโจมตีผู้รอดชีวิตในระยะจะไม่สามารถเดินได้จะเป็นการ stun หมู่นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นการโจมตีหมู่ที่ค่อนข้างกว้างอาศัยทางด้านนักโทษนะ และ perk ที่ผมจะใส่มานะครับจะก็จะเป็นศาสตร์มืดกับอ่า Poltergeist นะครับ perk นี่ผมจะเล่น perk เก่านะผมไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่าจริงๆเนี่ยผมอยากจะเอาของทางด้านฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยมาลองเล่นดูนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะ work ขนาดไหนนะอ่ะเราไปอยู่กันในเกมกันดีกว่านะครับหลังจากที่เราอธิบายของทางด้าน skill กับต่างๆไปแล้ว ก็เป็น Hunter เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะกดหาคู่นานนะครับผมก็เลยไม่ต้องตดอ่าตรงตัดอะไรนะมากนะตรงตดอะไรอะนะครับโอเคก็เจอแล้วนะครับสัตว์ทางด้านผู้รอดชีวิตดีครับก็ด่านเนี่ยมันเป็นด่านแบบสุ่มเนาะส่วน skin ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นของทางด้านนี้ครับเป็น อ่าอีกาดำนั่นเองนะครับมันเป็นอีกาเขียวนะผมคิดว่านะ กดพร้อมไว้ก่อนนะครับ ทีมเขาเนี่ยก็จะเป็นเจนสองแล้วก็ยูรินะครับผมอาจจะได้ลำบากนิดนึงนะเพราะว่านักโทษเนี่ยเรื่องการไล่ล่าเนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึงนะแต่เรื่องการจับตายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่แพ้ตัวอื่นเลยนะครับสำหรับนักโทษหรือว่าอ่า Specter ตัวนี้นะครับ Prisoner ของเรานั่นเอง อ่ะมาดูกันในเกมดีกว่าครับเราจะสุ่มได้ด่านอะไรถ้าสุ่มได้ด่านอ่าที่โล่งๆเนี่ยเราจะได้เปรียบต่อการดึงเนาะครับ และเป็นของทางด้านด่านอะไรเอ่ย
Come out and play.
และเป็นด่านสุสานรถนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะสู้ได้สบายนะครับด่านนี้นะด่านนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะได้เปรียบนะครับ ขออนุญาตพังตัวนี้ก่อนแล้วกันเซอร์น่าจะวิ่งมาตรงนี้นะผมคิดว่าเซอร์น่าจะเกิดซ้ายขวาเรานะครับ เราก็พังกันไปก่อนนะครับ อ่ะเปิดเสียงเปิดกล่องนะแต่ที่ผมได้ยินนะครับ มาเล่นมาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อทำลายฮะ มันเขาไม่มาเปิดประตูนะครับผมอาจจะเล่นง่ายนะครับด่านเนี้ย ที่ประตูเล่นกับผมนะแต่จริงๆผมมีเอ่อ Poltergeist อ่ะผมไม่จำเป็นต้อง อะไรมากนะซีเรียสกับเรื่องของอันนี้มาก ก่อสร้างแล้วแต่เขาจะ อันนั้นนั่นเองนะเพื่อนเขาจะแบบว่า เขาเรียกไงล่ะ มันจะเกิดการ bug ของ skill อะถ้าผมจำผิดนะ skill มันชอบ bug นะครับผมไล่เจนเลยแล้วกันนะครับไม่พงไม่พังแล้วเจอเจนนะครับ ก็บอกเลยว่าไม่มีที่เล่นแล้วนะ ข้างบนนี่ครับ และไม่มีของทางด้าน perk เฮ้ยยังก่อนยังก่อนตัวนี้เขาเล่นเป็นนะ น่าจะเล่นยากนิดหนึ่งครับและโซ่ผมกำลังจะมาครับ แล้วพิธีลงมาหนึ่งอันแล้ว โอ้เนจี้เขาเยอะมากเลยนะเจนอะ เป็นตัวที่ไล่ค่อนข้างยากนะสำหรับทางด้านเจนนะครับ ผมบอกเลยว่า ไล่ยากมากอ่ะผมเจอตัวนี้ผมเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ เป็นเจนอีกตัวหนึ่งครับเจนสามตัวนะครับจะค่อนข้างเล่นลำบากสำหรับทางด้านสเปกเตอร์ของผมนะ แล้วมีซูเปอร์แมนครับและผมดึงจากข้างบนได้ไงล่ะเนี่ย แต่ตอนนี้คือซูเปอร์แมนเขาได้ใช้ไปแล้วนะครับหรือว่าเป็น perk ที่มีชื่อว่า perk อะไรนะ จำไม่ได้ <laughs> นั่นแหละ perk ซูเปอร์ฮีโร่อะไรสักอย่างน่ะ <laughs> เอ้าเอ้า เอ้ารู้สึกว่าจะมี การย่อเกิดขึ้นนะ ย่ออะไรกัน กระจายความเจ็บปวดสักหน่อยนะ ผมต้องไปซ้ำตัวหนึ่งนะครับที่เลือดแดงนะผมรอ skill เนี้ย skill shift เนี่ยผมจะเป็นการ fade นะครับผมไม่ได้ fade ดู skill R เนี่ยจะเป็นการดึงเนาะส่วนคลิกขวาเนี่ยจะเป็นของทางด้านการที่เราเปิดโล่นะครับทำให้ของท่านผู้รอดชีวิตเนี่ยไม่สามารถทำอะไรอะไรเราได้นั่นเองนะครับ ผมหาตัวเจ็บไปนึง เนี่ยตัวเจ็บครับและ ไม่น่าจะรอดครับ และตายครับตัวนี้ไม่มีของท่าน perk ที่มีชื่อว่าทนทานนะ หรือ perk เทพนั่นเองนะ perk เทพฝั่งเซอร์เนี่ย ก็เรียบร้อยไปก่อนแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะหันมาใช้ของท่านซูเปอร์แมนกันเยอะขึ้นนะแต่ก็อย่างว่ามันเป็น lucky นะครับการสุ่มด่านสำคัญนะ ถ้าสุ่มด่านไม่ดีนะผมก็คิดว่า เมื่อที่เราจัดมาน่ะมันอาจจะไม่ได้ใช้เลยนะ และจะไปไหนเอ่ยน้องเจน และตัวนี้เจ็บไปที่เรียบร้อยครับ ไปเขามุดไปเลยนะครับบังคับบังคับนะบังคับ บังคับโอเค เฮ้ยตัวนี้จะเอาไปเอาพิธีลงต่อเราไม่ได้ ผมจะไล่ฆ่าเรื่อยๆนี่ครับ และมาแบบนี้ไม่โดนครับโอ้โหไหวตัวทันนะสัตว์ตัวนี้และดึงพลาดครับ ไม่เป็นไรเราเล่นไปก่อนนะ นักโทษเนี่ยข้อเสียของเขาเนี่ยจะเป็นของทางด้านการที่ เดินนะครับการเดินไล่ล่าจะช้านะครับจะอยู่ที่ชิปเนี่ยหรือว่าเป็นของทางด้านเฟสนะครับเฟสสำคัญกับดึงนะครับจะทำให้เปลี่ยนชีวิตของท่านอ่า ผู้รอดชีวิตได้เลยนะอันนี้นะอันนี้เป็นข้อสำคัญนะครับ ให้เขาวิ่งไปก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เรียบร้อยนะทนทานแตกครับอันนี้ผมลืมบอกไปนะครับมันเป็น trick เมื่อกี้นะเป็น trick ที่ทำให้แบบว่าเราตีเบิ้ลได้นะครับถ้าเราโดนตี stun เนี่ยสามารถกดคลิกขวาล้างได้เลยนะครับ ดึงไม่ถึงนะผมว่า แต่ชุบเจนมาคนนึงนะผมต้องรีบเอาเจนตัวนี้ให้ตายแล้วไม่งั้นผมจะได้ลำบากนะครับ และมาแล้วถือไม้นี่ แล้วเรียบร้อยครับโดน stun แต่ไม่เป็นไรแต่เรายังกดตีได้นะ ก็เรียบร้อยครับสองศพนะครับสองวิธีไวมากนะ เจนอาจจะไล่ยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามีของทางด้าน skill ที่มีชื่อว่าเออเออไม่ใช่เป็นอะไรวะเป็นตัวละครที่มี energy ค่อนข้างเยอะนะครับก็อาจจะไล่ยากนิดนึงนะครับสำหรับทางด้านเจนนะ <laughs> เจนค่ะ เฮ้ยถ่ายรูปเราเอาถ่ายรูปไม่โดน เอ้า ไล่ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ เล่นตู้กับนักโทษไม่ได้นะผมบอกเลย ไม่งั้นมันจะโดนแผลฟรีไงล่ะ น่าจะไปชุบกันแล้วนะครับผมน่าจะต้องรีบซ้ำนะครับถ้าไม่ซ้ำนะผมจะลำบากแน่นอนแล้วหลังเกมนะครับโดนฆ่าได้เลยนะอ่ะชุบกันมาที่เรียบร้อยครับผมไปไล่ล่าตัวละครโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวสวดเสร็จแล้วเหรอ ไม่ไวสวดสวดสวดไวมากเลยเนี่ย ผมไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะตาเนี่ยจริงๆ ผมขอไล่ตัวนี้แล้วกันน่าจะถือน้ำกันหมดนะโหน่าจะยากครับทีเนี้ย ต้องโซนพิธีนะครับอย่างนี้ไม่งั้นผมจะลำบากนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องผมเนี่ย ไปยันปั๊บ โอเคเขาสวดกันรัวๆนะเพื่อนๆเราต้องมาโซนเนี่ยครับ ไม่โซนอ่ะผมว่าเราเล่นยากนะ โหโดนถ่ายนะครับไม่เป็นไร ตอนนี้อาจจะได้เห็นการดุเดือดของทางด้านการไล่ล่าเซอร์เนี่ยเพราะว่าผมไม่เล่นไม่เล่นแบบว่าแคมป์ศพนะผมให้เขาเล่นนะครับจริงๆถ้าเล่นผีหรือว่าการแข่งเนี่ยเราควรแคมป์นะครับ ถ้าไม่แคมป์เนี่ยเราจะเล่นลำบากนะ ของทางด้าน Survival มันเก่งมากเกมนี้ แต่ผมให้เขาเล่นกันนะครับก็เลยไม่ได้แคมป์นะ เอา ตรงเอาเอาเมาส์เมาส์เมาส์เปลี่ยนเมาส์ใหม่นะ เมาส์หลอนใส่งั้นนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีมนี้เอามากนะเพื่อนๆทีมนี้เล่นกันดีมากครับ ตัวนี้น่าจะอีกทีหนึ่งนะ โอ้ สี่วิธีครับ แต่ตัวนี้น่าจะตายไม่ช้านะผมเฟดมาอีกรอบหนึ่งน่าจะตายแล้ว เรียบร้อยครับ ไปหนึ่งศพนะครับเราต้องรีบซ้ำอีกหนึ่งคนนะไม่งั้นน่ะหลังเกมน่ะเราจะเล่นลำบากเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โห เขาเล่นสวดเลยเหรอโอ้โห อย่าเอานะตีนี้ครับเขาสวดเสร็จเลยนะครับ เขาพร้อมที่จะฆ่าเราเลยนะผมว่านะ ยังก่อนเนี่ยครับ น่าจะเห็นแล้วนะเพราะว่าผมสวดเยอะนะเอ๊ะเพราะว่าเขาสวดเยอะนะครับน่าจะเห็นผมแบบตอนที่ผมเฟดนะ มานี่ก่อน ถ้าตัวนี้ตายได้นะผมเนี่ยน่าจะ easy หลังเกมนะ น่าจะจะมีผู้รอดชีวิตนะครับ แต่ตอนนี้สวดไวจริงนะครับสวดไวจริงผมต้องมาโซนพิธีละ ให้ตัวนั้นเขาได้เล่นไปก่อนนะ เจตัวหนึ่งน่ะน่าจะเกือบตายนะผมคิดว่า พิธีแตกไปนะ จูลีนี่ จูลีนี่วิ่งวิ่งสวนเราดีมากนะ แต่ถ้าเป็นการแข่งผมคิดว่าน่าจะเจอถ้าเป็นผมก็ต้องแคมป์จับตายนะเหมือนเหมือนเดดบายอะถ้าไม่แคมป์เราจะเล่นยากนะครับ เขาสวด เขาสวดอ่าของทางด้านสวดสองเนาะก็ทำให้เห็นของท่านเราวินวอล์กนะครับก็คือเป็น เป็นยังไงล่ะอ่า เห็นตอนที่เราแบบว่าเฟดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดึงอะไรของผมมาเนี่ยอืมเจ็บไปก่อน จะตายนะยูรินะครับ เรียบร้อยนะหมดแล้ว ทนทานแตกครับเสียทนทานไปก่อน ต้องแคมป์พิธีนะเป็นนะเรียบร้อยครับ ตอนนี้ตึงมืออยู่นะ <laughs> เพราะว่าผมไม่ซ้ำศพเนี่ยเอ้ยเพราะผมไม่ได้แบบแคมป์ศพเนี่ยถ้าแคมป์ศพเนี่ย เขาน่าจะแพ้นานแล้ว เพราะเกมเนี่ยผมคิดว่านะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะเล่นอ่ะผู้เล่นผู้เล่นใหม่เนี่ยไม่ต้องเล่นอะไรยากนะก็อาจจะน่าเกลียดนิดนึงแหละการแคมป์ศพอ่ะแต่ถ้าไม่แคมป์ศพเออเราก็จะตายนะเพื่อนๆผมบอกแค่นี้เลย ไอ้แคมป์ศพเราก็จะตายอ่ะ ตอนนี้จะตายนะ อีกที่หนึ่ง เรียบร้อยครับตายครับ ยังไงที่นี้ก็น่าจะโดนผมนะอันนี้ผมไม่ได้แคมป์ศพนะ ก็ไล่ล่าต่อเนื่องนะเขาไม่ไปชุบเองก็ตายเลยครับ นักโทษก็เป็นหนึ่งสิอ่า ให้ชุบดีไหมนะ ให้ชุบดีไหมนะ อ่าชุบก็ได้ไอ้ชุบก็ได้นะ <laughs> นี่ผมไม่ชุบนะครับผมไม่ชุบนะ ผมจะเอาแต้มมาเยอะนะครับ จริงๆเกมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นถามว่าอวยใครผมบอกได้เลยมันอวยเซอร์นะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็น main เซอร์เหมือนกันแล้วผมมาเล่นถามว่าผมเล่น Hunter ได้ไหมผมก็เล่นได้นะเพราะผมเล่น Hunter บ่อยมันก็เลยอาจจะอาจจะมีแบบว่าประสบการณ์ Hunter ที่เยอะนะครับก็อาจจะเซียนแหละนะครับ เล่น Hunter แบบเซียนๆนะ เพราะผมเล่น Hunter มาอ่าค่อนข้างเยอะนะหลายๆเกมเลยนะครับก็อาจจะทำให้ผมเนี่ยเล่น Hunter มีประสบการณ์ในการเล่นที่แบบค่อนข้างเก่งนะ ชมตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ย ก็วิธีการ fade นะครับการ fade เข้าเนี่ยแนะนำให้อ่าให้ fade แบบว่าดักหน้านะครับแล้วก็แล้วก็แทงนะถ้าเป็นเบลก็จะเป็นแทงถ้าเป็นผีพายก็จะเป็นการปาน้ำเนาะส่วนถ้าเป็นนักโทษก็เป็นกระทืบนะครับ อันนี้เป็นที่การ fade เล็กๆน้อยๆนะใครที่เล่นอ่าเล่น fade ได้เป็นนะครับแต่จริงๆมันดูง่ายมากเลยนะเพราะว่ามันสวดสองแล้วนะครับมันจะเห็นควันนักโทษนั่นเอง ตัวนี้เล่นเป็นนะ ถ่ายรูปแล้วนะฮะ ตัวนี้เขาเล่นมุมกับผมนะครับเขาเล่นง่ายอยู่แล้ว ยูริยูริเนี่ยเก่งนะเก่งในเรื่องของทางด้านอ่า การเล่นมุมนะครับ แต่ข้อเสียของยูริก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันเรื่องกล้องเนี่ยมันถูกแก้ทางได้ง่ายเกินไปครับ สังเกตที่มือนะครับถ้ากล้องเกิดเนี่ยมันจะแบบถือกล้องนะครับอันนี้เกิดยัง ร้อยนะจะเก็บไม้ดิแต่ไปโดนกล่องนะผมเคยเป็น และเรียบร้อยครับก็เกมจบไปที่เรียบร้อยนะบอกเลยว่า เดือดดักนะตาเนี่ย <laughs> ผมเกือบโดนอ่าเสร็จสามพิธีได้นะครับสำหรับนักโทษ ก็บอกเลยว่าเป็นตัวหนึ่งตัวที่ผมคิดว่ามันเก่งนะตัวนี้แต่คนรู้สึกว่าจะไม่เล่นกันตัวที่จะเล่นกันเป็นส่วนใหญ่น่าจะเป็นผีพายนะครับเป็นตัวที่ติด meta ที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ อืมเวลผมไม่เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แต่เซอร์ผมอะ win rate จะเยอะมากนะครับฆ่าผีกับออกประตูเนี่ยคือจะเยอะมากแต่ที่ผมมาเล่นผีเนี่ยเพราะว่ามันได้ของด้านพดด้วงอีกเยอะนั่นเองนะครับเป็นการปั๊มพดด้วงไปในตัวนะ ใครที่คิดว่าโดนบูลลี่ก็ฝึกๆไปนะครับเดี๋ยวมันก็ชินเองนะครับสำหรับทางด้านการเล่น Specter นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเบลหรือว่าเป็นผีพายเนี่ยมันก็เก่งหมดนะอยู่ที่เซอร์ด้วยนะครับถ้าเซอร์คอสี่เนี่ยก็อาจจะเก็บได้แค่ประมาณสองตัวหรือว่าสามตัวนะผมเคยเจอมานะครับคอสี่ที่แบบตึงๆเลยก็ก็เก็บอย่างน้อยก็เก็บได้ประมาณสามตัวนะนะครับอีกตัวหนึ่งก็ออกประตูอะไรเงี้ยบางตาก็แบบพลาดเก็บไม่ได้เลยอะไรเงี้ยออกสี่อะไรเงี้ยก็มีบ้างเลยครับแล้วแต่จังหวะเนาะโอเคครับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันได้ง่ายนะครับสับ Specter Prisoner หรือว่านักโทษเรานะชอบหรือเปล่านะถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้ไปแล้วบ๊ายบายนะครับ